สวัสดีค่ะ อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาเจอแฟนๆกับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตของเราสามคน
ครับก็ดีใจมากค่ะที่แบบว่าทุกคนมาหาพวกเรากันอย่างคับคั่งเนาะก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าช่วยให้การสนับสนุนพวกเรามาอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตด้วยนะ
คอนเสิร์ตเราจะจัดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างคะแบบว่าเชิญชวนแฟนๆหน่อย
นะคะ ค่ะก็ คอนเสิร์ต MissionImpossibamm นะคะจะจัดขึ้นวันที่
22 กุมภาพันธ์
22 กุมภาพันธ์ค่ะ 2568 นะคะก็ตอนนี้ยังเหลือบัตรนะคะอยู่เพียงเล็กน้อยแล้วนะคะสามารถไปจับจองบัตรกันได้ที่ ihaveticket.com ค่ะ
เมื่อกี้เหมือนมีเหมือนแบบ quote หรือว่าแบบคำของแต่ละคนที่แบบเป็น character ในคอนเสิร์ตที่แบบว่าเราพูดกันบนเวทีอยากฟังอีกสักรอบว่าแบบแต่ละคนแบบมี character หรือว่า quote คำอะไรของตัวเองยังไงบ้าง
อ๋อของหนูมันจะเป็นชื่อสายลับค่ะจะชื่อว่าคางเงมุระมังกิค่ะก็เป็นแบบว่ามีชิ้นส่วนของชื่อตัวเองอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างนี้
ส่วน
ชิ้นส่วนของชื่อ <laughs> ส่วนหนึ่งของชื่ออะไรอย่างนี้ก็ character อะไรอย่างนี้ก็จะเป็น character เหมือนที่ถอดมาจากตัวของเราเลยก็จะเป็นคนที่แบบว่า คอยสอดส่องแบบว่ารอบรู้อะไรอย่างนี้คอยแบบว่ารู้เรื่องราวทั่วไปของคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างนี้เป็นสายลับแบบเป็น feel สายสืบประมาณนั้น
แต่ว่า
ของคุณ
ชื่อญี่ปุ่นชื่อญี่ปุ่นต้องมา
เป็นชื่อญี่ปุ่น อุ๊ยหนูเบียวอยู่แล้วค่ะหนูโอเคห
อ่า
นูได้หมดเลย
อ่ะคนต่อไป
ผมชื่อเบนจามิน PJ ครับ ก็ถอดมาจาก ชื่อผมที่เป็นเบาจือก็คือมีตัว B กับตัว J แล้วก็ตัว P ก็คือชื่อจริงๆของผมที่ชื่อเปาอะไรเงี้ยก็เอามาเป็นเบนจามิน PJ ก็ความสามารถคือไม่มีอะไรเลยคือแค่เป็นเกราะเป็นโล่เป็นแบบแข็งแกร่งอะไรเงี้ยใช่
ใช้กำลังใช้กำลังใส่ใช้กำลัง
ประมาณนั้น
พี่มาต้องไปอยู่หลังหรือเปล่านะ
ใช่คอยแบบ อะไรอย่างงี้
โดน
เออ
เออแบบไปหาเรื่องใครไว้ก็ไปเลยน้อง
อาร์ตี้ล่ะอาร์ตี้
ของผมชื่อ Rotoscope L ครับผมเป็น แบบว่า ตลกอุปกรณ์ครับผม เป็นสายใช้อุปกรณ์ใช้สายไอทีครับผม
ใช่ใช่
request ไปหรือยังว่าเราขออุปกรณ์อะไรบ้าง
อะไรนะครับ
request ไปหรือยังว่าเราขออุปกรณ์อะไรบ้าง
อืม
อุปกรณ์อะไรครับขอไมค์ก็พอฮะ
อะไรดีอะ ขอไมค์ก็พอแล้วค่ะ
ขอไมค์กับ in-ear ครับผม
แค่ไมค์ก็พอละ
ตอนที่สำคัญที่สุด
ความ สนุกบนเวทีรับประกันความ joy ให้แฟนๆหน่อยสิว่าแบบวงแบบนี้แบบการันตีความ joy ได้ระดับไหน
อืม จอยแน่นอนเพราะเรามีเพลงปล่อยจอยนะคะ
อืม
<laughs> ก็ถ้าแบบว่าดูจากวันนี้แล้วกันเออจอยจอยระดับไหนวันคอนจอยมากกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่าแน่นอน
อีกอย่างคือเรามีเพลงที่ทั้งแบบเป็นเพลงอกหักเพลงแบบ feel good หรือว่า
ใช่หลายอารมณ์หลายมูด
ใช่หลายอารมณ์เพลงเร็วเพลงช้าคือมีหมดอยากให้ทุกคนมาถ้าแบบก็ถ้ามาคือมาจอยกับได้ทุกอารมณ์จริงๆครับก็อยากให้ทุกคน มาเจอกัน
แต่แบบถ้าดูวันนี้พื้นที่ stage เวทีไม่น่าพอ
ไม่พอไม่พอวันนี้ยังเดินเหยียบเท้ากันเลย
ไม่พอ
เพราะว่าวันนี้จากเห็นที่การโชว์ก็คือลายใหญ่อยู่
ครับผม
stage ต้องใหญ่ขนาดไหนคะ
อุ้ย อาจจะกลางๆแล้วกันค่ะไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก
ที่บอกว่าเป็นบัตรยืนนี่ทุกคนยืนนอกหอนะเพราะว่าในหอเราทำเป็นเวทีเต็ม
ใช่
อ๋อ
เต็มหอ
อ๋อก็คือไปเป็นที่
ไม่หอ
ใช่
ให้ตีลังกากับหลังสาบตลบนะคะทุกคน
นอนเล่นกันได้
พี่มางตี
ใช่แต่เป็นตีแบบนี้
ที่มังกา
โอเค เอาพูดถึงคอนเสิร์ตแล้วไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ guest เราไปแบบว่าส่งหมายเชิญแบบยกตัวอย่างสักแบบ guest ที่เราสนิทสักแบบใบ้นิดนึงได้ไหม
อืม คือเมื่อกี้
เราให้ keyword กันคนละ keyword ไป
ใช่เราให้ keyword กันไปแล้ว
ของผมเป็น kitchen ฮะ
kitchen kitchen
ผมเครียดเครียด
ของเราเป็น city city ค่ะ city ก็ไปถอดความกันเอาดูนะว่ามันจะได้ออกมาเป็นอะไร หนูได้แค่นี้จริงๆหนูได้แค่นี้จริงๆ
อ๋อยังแบบว่าเรายังแบบเปิดเผยไม่ได้
ได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้จริงๆ
แล้วก่อนใกล้ๆก็จะมีแบบจะต้องมีเปิดเผยแล้วสิถ้าก่อนใกล้ๆคอนอ่ะใช่ไหม
อาจจะเป็นแบบนั้นค่ะหรือว่าแบบอาจจะมีใคร
ไม่รู้ผมไม่รู้เลย
หรืออาจจะมีใครเดาถูกหรือเปล่า
ใช่หรือว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ทีเดียวในคอนเลย
ณตอนนั้น ก็ลองรอดู
เพราะว่านอกจากเพลงที่เราปล่อยมาก่อนหน้าเราก็จะเป็นเพลงใหม่ด้วยที่จะได้ฟังกัน เอ๊ะมันจะปล่อยก่อนคอนหรือหลังคอน
มันก็จะมีอันที่
แต่ช่วง ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ยังไม่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แน่ใจ
จะมีทั้งสองอย่าง
อ่าแต่แน่นอนว่าหลังคอนยังไงก็ต้องมีผลงานออกมา
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
มากกว่านั้นอยู่แล้วใช่ใช่ก็ต้องรอดู
เพราะเหมือนอย่าง ที่มามีเพลงมาใช่ไหมก่อนหน้าที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวใช่ไหม พี่เปา
ใช่เป็นซิงเกิลเดี่ยวสามคน
อ่าพี่เปาพี่อาร์ตี้ก็มีมาแล้วจะมีอีกไหม
ซิงเกิลเดี่ยวอะเหรอคะ
ใช่
ไม่รู้เลยฮะ
อุ้ย อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตเลยฮะเพราะว่าตอนนี้พวกเราก็พยายามแบบว่าโฟกัสตรงแบบว่าเรื่องของคอนเสิร์ตแล้วก็การกลับมาทำรวมกันเป็น BAMM อะไรอย่างนี้ใช่ใช่
ล่าสุดเหมือนรายการรับน้อง challenge เพิ่ง
อ๋อเราต้อง challenge
อารอนทาเลน
ปล่อย
ครับเราต้อง challenge
เป็นไงบ้างรับน้อง challenge มา
ตลกดีค่ะตลกดีตลกดี มีแต่เรื่องตลกค่ะอยู่ในนั้น
เหมือนเป็นอะไรที่แบบว่าแฟนๆแบบว่าว้าวว้าวทุกอย่างเลย
จริงเหรอ
ว้าว
มันดูว้าวเหรอคะการทำลิ้นการทำมือกระลิบปั๊บ
ไม่ว้าว
พี่ยังทำไม่ได้นะเมื่อก่อนนะเหมือนเคยทำได้เหมือนพี่อาร์ตี้ทำอ่ะเคยทำได้แต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว
ไงมันเป็นเรื่องราวใหม่ๆค่ะทุกคน
ไอ้เนี่ยเราไปเจอ ATLAS
ครับผมก็
เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งในวงการ T-Pop ของเรา
ใช่ สนุกค่ะก็ ATLAS เขาก็
เฮฮา
เฮฮาเขาก็ตลกเหมือนกันกับพวกเราเลยนะคะก็ไม่
Energy มัน match กัน
ใช่ในที่ match กันแต่ว่าแบบอย่างเออร์วินเนี้ยก็เดินแบบว่าเดินมาบอกก่อนกลับว่าแบบผมไม่คิดว่าพวกพี่จะตลกขนาดนี้ <laughs> ก็ไม่รู้
ถ้ามีโอกาสได้ไปเล่นอีกเราอยากจะไปเจอกับ วงไหน หรือว่ากลุ่มไหน
ใครก็ได้เลย
ส่งสารท้าเลยส่งสารท้า
อัน
PERSES ไหม
เอออันจริงๆ PERSES ก็ได้
PERSES ดีกว่า
เพราะว่าเราก็เคยไปเจอกันมาแล้วรายการหนึ่งก็
ร่วมงานกันเยอะด้วย
เนาะยังไม่สาแก่ใจยังไม่สาแก่ใจอยากแบบว่า มาดวลกันอีกสักตั้งหนึ่งเนาะเรื่องความแบบว่าตลกเฮฮาสนุกสนาน
เราเคยเจอเขาที่ไหนแล้วนะ
อันนี้โต๊ะหมู่
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยแต่วันนั้นแบบนิดเดียวเองเหมือนไปกันไม่ครบนี่
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าทั้งวงต้องมาเจอกัน
ขอทั้งวงขอทั้งวงเจอหน่อยเจอหน่อย
อยากจะส่งสารไปถึงทีมงานนะคะ เพราะว่าวงแบมขอมาว่าอยากเจอ
ใช่ค่ะ
PERSES
ใช่เจอหน่อยโดยเฉพาะพี่จัง
เอ้ย
อืม
อีกละอีกละแอบฟินอีกละแอบฟินอีกละละเล่นละเล่นละเล่น
เพราะว่าแฟนงั้นถ้าคลิปนี้ on แฟนๆอาจจะรออยากเห็นแบมเอา PERSES มาขึ้นคอนแน่เลย
โอ้โห
โห
เป็น
พิกซี่เขาชวนไปแล้ว
ยากแล้วอ่ะพิกซี่เขาชวนมา
เยอะนะพี่
พิกซี่ชวนไปแล้ว
แล้วอ่ะเออแล้วตอนนี้ตารางงานเขาแน่นปักเลยใช่
เราก็แน่น
โอ้ย
อ่ะฝากถึงคอนเสิร์ตเราหน่อยดีกว่าฝากถึงคอนเสิร์ตแล้วก็ฝากชวนแฟนๆติดตามเพลงใหม่แล้วก็
ครับ
ผลงานอื่นๆในอนาคตที่แบบกำลังจะปล่อย
ได้ครับ โอเคก็ฝากด้วยนะคะทุกคนคอนเสิร์ต MissionImpossibamm ครับผมจะจัดวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ 2568 เนาะก็
บัตรยังพอมีนะฮะ สามารถซื้อได้แล้วที่ I have Ticket
I have ticket นะครับ
ihaveticket.com ครับผม
ก็ตารางงานหรือว่าผลงานอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ BAMM นะครับ bamm official_th นะครับฝากด้วยครับ
official_th ครับผม ฝากด้วยนะคะทุกคน
ได้ครับ
โอเค แล้วสุดท้ายพี่ขอเป็นอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆ CM2 Connect หน่อย
CM2 Connect โอเค
ครับผม
ค่ะ
3 2 1
สวัสดีปีใหม่นะคะแฟนๆ CM2 Connect ทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ขอให้ปีใหม่นี้มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม
กลับไปเติมพลังปีใหม่เพื่อเอามาใช้ตลอดทั้งปีหน้านะครับผม
ขอให้ทุกเรื่องที่แล้วที่ผ่านมาในปีนี้ก็เป็นบทเรียนให้นำไปต่อยอดในปีใหม่แล้วก็พัฒนาชีวิตไปเรื่อยๆนะครับ Happy New Year นะ ครับ
Happy New Year ค่ะ
นี่ครับ
โอเค